สวัสดีครับผมร้านทองหล่อโมดิฟายเนาะก็ มารีวิวครับผมอ่ามารีวิวส่งงานครับผมเป็นชุดหลังกระบะครับผมตัวนี้ เป็นสิบห้านิ้วเนาะ สิบห้านิ้วแม่เหล็กสามชั้นครับผมยี่สิบห้ามิลเนาะ ยี่สิบห้ามิลอ่าสองร้อยยี่ร้อยสามนิ้วครึ่งครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเสียงกลางก็แปดนิ้วครับผมกลางพับเนาะก็จะมีทั้งหมดหกดอกครับผมแปดนิ้ว มีแหลมจาน ก็มีแหลมจานอ่าสี่ดอกเนาะกลางพับข้างบนครับผมเนาะ เป็นบานพับข้างบน ข้างล่างก็จะมีนี่ แปดนิ้ว แปดนิ้วหนึ่งคู่เนาะแล้วก็จะมีแหลม ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูว่าใช้ตัวไหนขับครับผม ใช้ตัวไหนขับ ขับเบสก็ ขับเบสก็จะเป็น ดี เอ็ม เนาะ ดี เอ็ม แปดพันวัตต์ครับผม ส่วนขับกลางก็จะนี่ครับผมเป็นคลาส ดี สี่ Channel ครับผมอ่า ดี เค Motor เนาะของช่างดำครับผม ส่วนตัวนี้จะขับข้างในเนาะขับประตูครับผมเนาะขับประตู แล้วก็จะมีปีครับผมปีก็ จะเป็นแพลตินัมเนาะค่อนข้าง เสียงก็ค่อนข้างดีครับผมเนาะโมแล้วก็เจ๋วครับผมเนาะใช้ได้อ่านี่ครับผม ที ที แอล เจ็ดเจ็ดเจ็ดแพลตินัมครับผม แล้วก็จะมีครับผมนี่ แม็กเวลเนาะครับผมแม็กเวล แม็กเวล หนึ่งแถวครับผมแล้วก็มาดูระบบไฟข้างในเนาะ ก็จะเป็น แบบเดิมใดเดิมครับผมเนาะ เป็นแบบเดิมใดเดิมส่วนกาวเราก็ลงเพิ่มครับ ลงกาวเพิ่มครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าคันนี้ก็เจ้าของเจ้าของอยู่ไกลครับผมเนาะเจ้าของอยู่อยู่ไต้หวันครับผมอยู่ไต้หวัน พอดีให้น้องชายอ่าให้น้องชายอยู่อยุธยาเนาะเป็นคนเอารถมาทำครับผม อ่าก็เลยขอเพลงมาครับผมเป็นเพลงแนวแนวพื้นบ้านเนาะ ตามใจเจ้าของรถหน่อยครับผมเนาะ แล้วลองมาฟังเสียงกันดูครับผม
โมเจียดนี่มีแต่จำเจียง คือมันเคลียง เด้งนำเธอยัง กูประเจนแม่เว้ยเมียแต่ ปะกา น้องเรียนยังงา เธอการปฏิไต้หวัน ตรงจากไทยแลนด์แสนจะไกล คิดถึงสามวัน ที่ต้องไกลไทยแลนด์ บอกแฟนสาวสัญญาสองปีนะแฟน ที่ห่างไทยแลนด์หวังว่าเงินตราคงมี ขอ ที่ไต้ห วน เธอตาสราวทวน บางมันคือยันใหญ่ อ้อยตะบาดสตามสวายเนียงสรา จะยกจะไง บองคำเธอแต่กา ส่งเงินสองแสนแฟนคงจะไม่พอ กลับบ้านน้ำตาไหลคลอ นวลละออเอาเงินไปนาน ที่แท้เอาไปบำเรอผู้ชาย กลับมาเมืองไทยเสียใจร้องไห้ ที่ไทยแลนด์
อ่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามให้ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังรับชมครับผมขอบคุณครับ